ดอกนกยูงบานเบ่งเดือนเมษา สะดุดตา ดอกใบแผ่ไพศาล นั่นแหละคือสัญลักษณ์ อนุบาล ดอกแสกเด่น ชูการเขียวขจี เรานี้ดังพี่น้องปองรักใคร สามัคคี ร่วมใจ กันเต็มที่ รักกันไว้ ด้วยน้ำใจ และไมตรี จากไปแล้วก็ยังมีใจสัมพันธ์ คราใด เห็นดอกนกยูงบาน เหมือนเป็น สัญญาณ เรียกขวัญ อนุบาล อนุบาลจะรักกัน รักกันมั่น รักกัน นิรันดร ดอกนกยูงบานเบ่งเดือนเมษา สะดุดตา ดอกใบแผ่ไพศาล นั่นแหละคือสัญลักษณ์ อนุบาล ดอกแสกเด่น ชูการเขียวขจี เรานี้ดังพี่น้องปองรักใคร สามัคคี ร่วมใจ กันเต็มที่ รักกันไว้ ด้วยน้ำใจ และไมตรี จากไปแล้วก็ยังมี ใจสัมพันธ์ คราใด เห็นดอกนกยูงบาน เหมือนเป็น สัญญาณ เรียกขวัญ อนุบาล อนุบาลจะรักกัน รักกันมั่น รักกัน นิรันดร
อืม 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 อืม
อ่ะพร้อมนะลูก พร้อมนะครับกำลังจะเริ่มนะลูกดูจอเด้อดูจอเด้อ
สวัสดีครับ กับผมชื่อเด็กชายภัทรสิทธิ์บัวงาม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสาม วันนี้จะมานำเสนอข่าวเด็ดประจำวันครับ รัฐบาลย้ำ สิบเก้า สิงหาคมนี้ ประชาชนลงทะเบียนยืนยันรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสห้า โดยเริ่มใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกห้า วงเงิน แปดร้อย บาทต่อคนตลอดโครงการ คาดสร้างเงินหมุนเวียนในเศรษฐกิจช่วงท้ายของปี สี่จุดสองสี่ หมื่นล้าน สำหรับการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสห้า จะต้องแบ่งการดำเนินการเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่ง ผู้ที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการมาก่อน จะต้องลงทะเบียนใหม่โดยสามารถลงทะเบียนได้สองช่องทาง ทั้งเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอทคอม และแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งผู้ลงทะเบียนต้องมีสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิโครงการเพิ่มกำลังซื้อ ให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษผ่านบัตรประชาชน กลุ่มที่สอง ผู้เคยได้รับสิทธิ์อยู่แล้ว ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ แต่ต้องดำเนินการยืนยันสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง โดยเข้า G-Wallet กดแบนเนอร์ โครงการคนละครึ่ง และกดยอมรับเงื่อนไขเพื่อเป็นการยืนยันรับสิทธิ์ ทั้งนี้ภายหลังลงทะเบียนหรือยืนยันรับสิทธิ์แล้ว ประชาชนสามารถเริ่มใช้สิทธิ์เพื่อใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกห้า โดยมีวงเงิน แปดร้อย บาทต่อคนตลอดโครงการใช้จ่ายต่อวันไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และต้องใช้สิทธิ์ในการซื้อสินค้าหรือบริการครั้งแรกภายใน สิบสี่ กันยายน สองห้าหกห้า หากพ้นกำหนดวันดังกล่าวจะถูกตัดสิทธิ์ตามโครงการ สำหรับวันนี้กระผมขอจบการนำเสนอข่าวเด่นประจำวันเพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพลรินทร์เตชะสุภานันท์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับแปด ภาษาไทยวันละคำวันนี้ ขอเสนอคำว่า ประดิษฐ์ประดอย ประดิษฐ์ประดอย อ่านว่า ประดิษฐ์ประดอย หมายถึง บรรจงทำให้งดงาม ประโยค คุณยายประดิษฐ์ประดอยแต่งหน้าขนมเค้กให้ดูงาม สำหรับกิจกรรมภาษาไทยวันละคำ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ต่อไปขอเชิญพบกับกิจกรรม English on Air ค่ะ สวัสดีค่ะ
เปิดไมค์เปิดไมค์ยังของของของผู้หญิงเปิดไมค์ยัง
Good morning, everyone. My name is Teacher Ben. I teach math in grade two. Welcome to today's English on Air. Here with me are my two lovely students from grade two slash nine. And I would like them to introduce themselves.
Hello, my name is Pinky Papasiri and he and my nickname is Binky. I am eight years old.
Hi, I am Panawit, but you can call me Pan. I am eight years old.
We are in grade two slash nine.
Today, we are going to learn about weight. You can see from the flashcard, weight. Here with us, we have four vocabularies that we are going to use. Vocabulary number one, weight.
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 Weight. Weight แปลว่าน้ำหนัก
Our second vocabulary for today is weigh.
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 Weigh แปลว่าหนัก
Our third vocabulary for today is kilogram.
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 Kilogram. Kilogram แปลว่ากิโลกรัม
That's good. Our fourth and last vocabulary for today is scale.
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 Scale แปลว่าเครื่องชั่ง
Now we are going to use our vocabulary for conversation. Binky, how much do you weigh?
I weigh twenty-five kilograms.
Teacher, how much do you weigh?
I weigh seventy-nine kilograms.
Pan, what is your weight? Pan, what is your weight?
My weight is twenty-four kilograms.
Thanks for watching. That's all we got for today. English on Air. Have a great day. Bye.
Bye.
สวัสดีค่ะทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงอัญรินทร์สิทธิจันเสน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับห้า ผู้นำเสนอรายการความรู้เพื่อสุขภาพประจำวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอนำเสนอเรื่อง โรคไข้เลือดออก โรคไข้เลือดออก เกิดจากการติดเชื้อไวรัสเดงกี มียุงลายเป็นพาหะนำโรค พบได้ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ อาการ หนึ่ง ไข้สูงเฉียบพลัน เบื่ออาหาร หน้าแดง ปวดศีรษะ อาเจียน สอง มีผื่น จุดสีแดงขึ้นตามลำตัว แขนขา หรือถ่ายอุจจาระดำ สาม มีภาวะช็อกช่วงไข้ลด มือเท้าเย็น ชีพจรเบาและเร็ว สี่ ตับโต มักกดเจ็บ บริเวณชายโครงขวา การรักษา หนึ่ง ให้ยาลดไข้ พาราเซตามอล ห้ามใช้แอสไพริน สอง พยายามดื่มน้ำมากๆ หรือดื่มเกลือแร่แทนน้ำเปล่า สาม ถ้ามีอาการปวดท้อง ซึมลง กระสับกระส่าย มือเท้าเย็น ไข้ลด ให้รีบนำส่งโรงพยาบาลทันที การป้องกัน หนึ่ง หากมีอาการน่าสงสัย ควรรีบพบแพทย์ สอง ป้องกันยุงกัด นอนในมุ้ง หรือติดมุ้งลวดในบ้าน และทายากันยุง สาม ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุง กำจัดภาชนะที่มีน้ำขัง ใช้ทรายกำจัดลูกน้ำ และปรับปรุงอุณหภูมิทัศน์รอบบ้านให้สะอาด ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมควบคุมโรค สายด่วนกรมควบคุมโรค หนึ่งสี่สองสอง ความรู้เพื่อสุขภาพที่ได้นำเสนอไปในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ สำหรับรายการความรู้เพื่อสุขภาพก็ขอจบรายการลงแต่เพียงเท่านี้ ต่อไปพบกับรายการอาเซียนศึกษา พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปณฑาชิดชอบ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่ง วันนี้ผมจะมาให้เกร็ดความรู้เกี่ยวกับอาเซียนครับ The ASEAN Way เพลงประจำอาเซียน อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทย The ASEAN Way มีความหมายว่าวิถีแห่งอาเซียน จุดกำเนิดของเพลงนี้ คือในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้มีการจัดประกวดเพลงประจำอาเซียน มีการมอบหมายให้ประเทศไทยเป็นผู้ดำเนินการจัดประกวดเพลงประจำอาเซียน สำหรับการตัดสิน มีคณะกรรมการจากประเทศสมาชิกอาเซียนประเทศละหนึ่งคน ซึ่งคณะกรรมการการประกวดเพลงได้คัดเลือกเพลงจำนวน สิบ เพลง ให้เข้ารอบสุดท้าย จากผลงานที่ส่งเข้าประกวดทั้งหมด เก้าสิบเก้า เพลง และได้ดำเนินการประกวดรอบตัดสิน ที่ประชุมมีมติเป็นเอกฉันท์เลือกเพลง The ASEAN Way ของประเทศไทย ซึ่งประพันธ์โดยคุณกิตติคุณสุดประเสริฐ ทำนองและเรียบเรียง สำเภาไตรอุดม ทำนอง และพยอม วลัยพัชรา เนื้อร้อง ให้เป็นเพลงประจำอาเซียน ถือเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทย ได้รับเกียรติสูงสุดนี้ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงบัวชมพูบัวทอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสอง สำนวนสุภาษิตไทย วันนี้ขอเสนอสุภาษิต น้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือ น้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือ หมายถึง อย่าขวางผู้ที่มีอำนาจ หรือผู้ที่กำลังโกรธจัด ตัวอย่างประโยค ตอนนี้หัวหน้ากำลังโกรธจัด น้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือจะดีกว่านะ สำหรับกิจกรรมสำนวนสุภาษิตไทย ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ พบกับรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
ดอกนกยูงบานเบ่งเดือนเมษา สะดุดตาดอกใบแผ่ไพศาล นั่นแหละคือสัญลักษณ์อนุบาล ดอกแสกเด่นชูการเขียวขจี เรานี้ดังพี่น้องปองรักใคร สามัคคีร่วมใจกันเต็มที่ รักกันไว้ด้วยน้ำใจและไมตรี